นอกจากไฟแช็กและก็แมกนีเซียมแล้วนะครับ วิธีจุดไฟที่ง่ายกว่าไอ้ที่หมุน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 นะฮะ เวลาหลงป่าเนาะ ก็มีวิธีนี้เนี่ยหนึ่งว่านะครับ ที่หนึ่งดูมา หลายๆแบบเลยทีเดียว นะครับ บางคนก็ใช้วิธีการถูๆไถๆปั่นๆหมุนๆอะไรนะครับ ที่เราเคยเห็นมาแต่มาดูวิธีนี้ก่อน นี่สีกันไม่นานนะครับ ดูควันเริ่มมาแล้วเห็นไหม วิธีการก็คือไอ้ผ่าไม้เนี่ยสอง ไม้ไผ่แห้งๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมควันขึ้นละ ผ่าเป็นสองซีก แล้วก็อีกอันนึงอ่ะผ่าตรงกลางมันเซาะให้มันเป็นร่องรูปบวกนะครับ ในฝั่งแนวนอนเนี่ยทะลุ ในฝั่งแนวตั้งที่สีอยู่เนี่ยไอ้รูร่องตรงเนี้ยก็ไม่ต้องทะลุนะฮะ เพื่อให้ไม้ไผ่ตัวสีเนี่ยนะฮะเกิดการเสียดทานแล้วก็ร้อนแล้วก็ตกลงไปในร่องนั้นแหละ ที่รองรับอยู่ข้างใต้ก็คือขุยมะพร้าวนี่ ในคลิปก็เป็นขุยมะพร้าวนะฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีขุยมะพร้าวก็พวกหญ้าแห้งนะครับ เป็นเชื้อเพลิงที่หนึ่งอ่ะที่มันติดไฟง่ายๆหน่อยเนาะ เราเตรียมไว้ก่อนนะครับ เตรียมเชื้อเพลิงที่หนึ่งก็คือไอ้ตัวเป็นฝอยๆ พวกดอกหญ้าคา ดอกไม้ดอกอะไรที่มันแบบติดไฟง่ายๆ เตรียมไว้เป็นเชื้อเพลิงที่หนึ่ง เชื้อเพลิงที่สองก็หยาบขึ้นมา เชื้อเพลิงที่สาม เชื้อเพลิงที่สี่ก็มีความใหญ่ มีความนั่นขึ้นมานะครับ ก็คือมีความ ทนทานต่อไฟมากขึ้น มันจะทำให้ไฟเราเนี่ยติดเนี่ย เชื้อเพลิงที่1ติดปุ๊บ เชื้อเพลิงที่2มาใส่ปุ๊บ คราวนี้ไฟเราที่ทำไว้อะมันก็จะติดเชื้อเพลิงที่2ใช่ไหมเพื่อนๆ มันก็จะกองใหญ่ขึ้น พอหลังจากนี้พอฝอยเสร็จปุ๊บก็เป็นไอ้ก้านไม้ไง ก้านเล็กๆๆๆๆอ่ะ เราก็มาใส่ มันก็จะลุกขึ้นมาเป็นไฟ พอเป็นก้านแล้วตอนนี้ก็เป็นกิ่ง พอเป็นกิ่งแล้วก็เป็นต้น เป็นต้นของมัน เป็นอะไรก็มาใส่ได้เลยทีเนี้ย เนี่ยมีแค่2อันแค่นี้เพื่อน ดูดิ โอ้โห ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ถูไปถูมาเนี่ย นี่หลักการจากคนแบบภูมิปัญญาของมนุษย์จริงๆนะเนี่ย เห็นไหมสังเกตรูที่ไฟมันตกลงมานะครับ หลังจากการเสียดสีเนาะ เชื่อว่าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็ดูออกเนาะ ดูออกว่าจะทำกันยังไงนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นอยู่แถวๆชนเผ่าอยู่ในหมู่เกาะนะครับ พอดีหนึ่งไปเห็นมานะครับ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ลักษณะในการทำก็อาจจะไม่ยากมากเนาะ บางทีบางครั้งเราไปหาปลาไปทอดแหไปเข้าป่าเข้า แคมปิ้งอะไรพวกเนี้ย เราอยากจะโชว์เพื่อนอวดเพื่อนลองดูลองทำดูทดสอบดูที่บ้านก่อนแล้วกัน บ้านใครมีไม้ไผ่ลองไปทำดูเลยนะครับผม ตรงข้างๆบ้านอ่ะ พรุ่งนี้วันนี้หรือตอนไหนตอนนี้ว่างหรือเปล่า ถ้าว่างลองลุกไปดูนะครับ ถ้ามีไม้ไผ่ลองหาวัสดุมาเจาะมันอย่างนี้ดู แล้วลองสีดูซ้อมไว้ เวลาวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ทีนี้แหละ ความเป็นพระเอกของเราจะเกิดขึ้นทันทีเลย <laughs> โอ้โคตรเท่นะฮะ ย้อนยุคไปฟลินท์สโตนเลย